诚实的老公 สามีที่สัตย์ซื่อ 诚实的老公 สามีที่สัตย์ซื่อ 你老公我吃像丑不 ฝ่ายหญิงว่าที่รัก เวลากินฉันดูน่าเกลียดไหม 你老公我吃像丑不 ฝ่ายหญิงว่าที่รัก เวลากินฉันดูน่าเกลียดไหม หนานปู้โฉ ฝ่ายชายตอบว่า ไม่น่าเกลียดเลย หนานปู้โฉ ฝ่ายชายตอบว่า ไม่น่าเกลียดเลย 你老公我睡像丑不 ฝ่ายหญิงถามอีก ที่รัก เวลานอนฉันดูน่าเกลียดไหม 你老公我睡像丑不 ฝ่ายหญิงถามอีก ที่รัก เวลานอนฉันดูน่าเกลียดไหม หนานปู้โฉ ฝ่ายชายตอบว่าไม่น่าเกลียดเลย หนานปู้โฉ ฝ่ายชายตอบว่าไม่น่าเกลียดเลย 女那我刷丑 ฝ่ายหญิงถามอีกว่า แล้วฉันน่าเกลียดที่ตรงไหน 女那我刷丑 ฝ่ายหญิงถามอีกว่า แล้วฉันน่าเกลียดที่ตรงไหน หนาน เมี่ยนเซี่ยง ฝ่ายชายตอบว่า น่าเกลียดที่ใบหน้าไง หนาน เมี่ยนเซี่ยง ฝ่ายชายตอบว่า น่าเกลียดที่ใบหน้าไง ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ